สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เนื่องจาก memory เต็มค่ะทุกคน <laughs> ทำคลิปต่อนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะส่งให้กับคุณแม่ที่อยู่สิงห์บุรี กลุ่มนี้นะคะส่งให้กับคุณประเสริฐศรีอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนเพื่อนของเราค่ะ คุณเงินยวงนะคะ เช็คข้อมูลแล้วค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีนะคะ สามต้นนี้นะคะ คุณเงินยวง และต้นที่เหลือนะคะ วันนี้คุณสิริบนอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ สนใจกวักมรกตต้นที่เหลือนะคะ เนื่องจากว่าไม่ทันกลุ่มที่ผ่านมาเพื่อนรับไปแล้วนะคะ ทักหาเมื่อเช้าช่วงหก หกโมงเช้านะคะ พี่กิ๊กจะเช็คนะคะ ว่าต้นที่เหลือคือต้นไหนบ้าง มีต้นนี้ต้นที่หนึ่ง ต้นนี้ต้นที่สอง ต้นนี้ต้นที่สาม ต้นที่สี่ ต้นที่ห้านะคะ เหลือห้าต้นนะคะสำหรับเช้าวันจันทร์วันนี้ค่ะ มาเริ่มต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้ต้นที่หนึ่งในคลิปนี้ ต้นนี้ด่างสวยนะทุกคน ต้นนี้ขอห้าห้าศูนย์นะคะ รวมส่งค่ะ ต้นที่หนึ่ง ห้าห้าศูนย์ ต้นนี้สวยนะคะ ห้าห้าศูนย์ รวมส่ง ส่วนถ้าอยากได้แบบฟอร์มกอนะคะ แนะนำต้นนี้เลยค่ะ ด่างทุกก้าน ด่างทุกใบนะคะ ราคา เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราคา เก้าร้อยห้าสิบบาท ด่างทุกก้าน ด่างทุกใบ ต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะทุกคน เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ รวมส่ง ถ้ารับสองก้านนี้ก็สอง เอ่อ พันห้านะคะ ต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบ ต้นนี้เก้าร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวกิกกี้ลดให้ ถ้ารับสองก้านนี้สองกอนี้นะคะ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหม อันนี้เก้าร้อยห้าสิบขอพันสี่นะคะ ขอพันสี่ร้อยรวมส่ง เอาไปปลูกแบบ เป็นกออัดแน่นอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สองก้านนี้ เคลียร์เลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาท ถ้าใครรับนะคะ แต่ถ้าแยกนะคะก็ห้าห้าศูนย์ อันนี้เก้าห้าศูนย์นะคะ ต้นที่สอง ต้นที่สามค่ะ ต้นนี้เป็นต้น แม่พันธุ์ นะคะ มีดอก ต้นนี้นะคะ ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ส่วนก้านนี้นะคะ ก้านละหนึ่งร้อยบาท ถ้ารับ ทั้งหมดนี้นะคะก็ สี่ร้อยบาทค่ะ รวมส่งนะคะ กลุ่มที่เหลือก็จะเหลือแค่นี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ ไปทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้กิกกี้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ